ระหว่างทางในการทำเป้าหมายค่ะ มันมีสิ่งที่จะทำให้เราไขว้เขวอยู่แล้ว ถึงการไขว้เขวตรงนั้นนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะกล้าไหม เรากลัวไหม แล้วเราอ่ะกล้าจะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นไหม ยาดาค่ะ ถามว่าเจอไหม เจอนะคะ ทุกคนจ๋า เจอนะ เจอมากเจอน้อยอยู่ที่แล้วแต่บุคคล เจอมากเจอน้อยอยู่ที่เราแก้ไข และก็ไปต่อในการปรับปรุงในชีวิตของเรา แล้วก็สิ่งที่เราทำ นั่นคือสิ่งที่ หลายๆคนกลัว และหลายๆคนไม่กล้า ส่วนตัวยาดาเองถามว่ากล้าไหม ยาดาเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่กล้าทำนะ ถามว่ากลัวไหมกลัว แต่ทำค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเราก็อยากถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการ เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ สิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่เราอยากจะมี สิ่งที่เราอยากจะเป็น แต่ ยังไม่ได้ตอนนี้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาเรียกนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันรุมเร้า มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราจะแก้ไขแบบไหน เพื่อการไปต่อในทุกๆวันนั่นเองค่ะ อย่าได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ